เช่นนั้นสมาคมหยินย่วนนุ่ยไม่มีอำนาจที่จะมายึดเกาะวังหยาอีกแล้วใช่ไหม แล้วก็ไม่มีใครบีบบังคับให้ข้าต้องขายบ้านและส่งมอบเกาะวังหยาอีกแล้วหรือเปล่าขอรับ ใช่เกาะวังหยาก็ยังเป็นของพวกเจ้าเช่นเคย ได้ยินแล้วหรือยังซูถิงวี่ พวกเราได้ชำระหนี้แล้ว หากต้องการที่จะยึดเกาะวังหยาของพวกเรา คงได้แต่ฝันกลางวันแล้วล่ะ พอดีมันเป็นเกาะทองคำก็นะ เอาล่ะ ข้ายุ่งมากอยู่ ขอไม่สร้างความบันเทิงต้อนรับทุกคนก็แล้วกัน น่าสนใจ น่าสนใจดีนี่ ลูกเขยตัวน้อยหญิงยโสไม่หวาดกลัวเงินขาด ไม่หวาดกลัวชีวิตจะตายเลยหรือนี่ ทุกท่านเอาทองที่เป็นของตัวเองไปซะ ถ้าหากอยากได้คนช่วยเหลือข้าจะเรียกรถมาให้ ข้าน้อยขอตัวก่อน ทองขอให้ทุกท่านแบ่งกันด้วย เหลือขุนนางเสวียนมู่โพ่ไปเอาทองพวกนี้มาจากไหนกันแน่ เจ้าเมืองน้อยนำเหรียญทอง9,000ของเจ้าไปซะ เหรียญทองนี่หมายมากทั้งบริสุทธิ์อีก แถมคุณภาพก็ยังสูง ไม่มีลวดลายขีดข่วนตาประทับอักษรใดๆ นี่มันเหมือนกับเพิ่งตัดออกมาใหม่ๆเลยชัดๆเลยนะ ทองคำพวกนี้น่าจะเพิ่งหลอมได้ไม่นานมานี้ ไม่เช่นนั้นคงไม่บริสุทธิ์มากขนาดนี้แน่ๆ น่าจะเป็นเช่นนั้น ฮ่าฮ่า เจ้าหน้าขาวนั่นไม่รู้เลยเลยว่าการทำเช่นนี้ มันเป็นต้นเหตุของการก่อความผิดเลยชัดๆ เจ้าหนูเรือนเสวียนมู่โพ่มีกองทัพส่วนตัวถึง 2,000-3,000 นาย ทั้งยังควบคุมกระแสเงินครั้งใหญ่แบบนี้ ไม่กลัวทั้งครอบครัวจะตายหรือไง ฮ่าฮ่าฮ่า น่าสนใจ น่าสนใจ เกิดเรื่องแล้วจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆ นำคนมานี่สิ ขนเงิน700,000เหรียญทองออกไปเร็วเข้า เรือเสวียนวู่เสินหลางได้รับชัยชนะเป็นที่เรียบร้อย แต่ทว่าเหล่าบุคคลสำคัญอย่างพวกระดับสูงก็ยังคงเฝ้ารอตระกูลจินถูกแบ่งชิ้นส่วนอยู่ดี ภายในเรือนเจ้าเมือง ครั้งนี้เรือนเสวียนวู่โพ่ไม่เพียงแต่จะต้องสูญเสียเกาะวังหยา อาจจะต้องขายที่ดินหลายหมื่นไร่ กระทั่งปราสาทตระกูลจินก็ไม่อาจช่วยชีวิตพวกเขาได้แน่ หากดูจากการกระทำที่ผ่านมายังไงก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้แน่นอน ตระกูลจินที่ดินทั้งหมดพวกนั้นจะกลายเป็นของตระกูลซื่อ ปราสาทจะกลายเป็นขององค์ชายหก โรงงานทั้งหมดจะกลายเป็นของขุนนางจิงอัน สิทธิ์ในการขุดแร่เกาะวังหยาก็จะเป็นของจินไหโพ่ สิทธิ์นาเกลือก็จะเป็นของสมาคม มาแล้วมาแล้ว องค์ชายหวูหยวนฮวามาแล้วสินะ องค์ชายหวูเป็นยังไงบ้าง ไหนบอกพวกเราทีสิ พวกเราได้สิทธิ์เกาะวังหยาแล้วหรือยัง ผู้ว่าเก็บกำลังทหารไปเลยไหม พวกตระกูลจินขายที่ดินไปมากน้อยเท่าไหร่ ได้เงินเท่าไหร่อย่างนั้นหรือ จินมู่หลานใช้กำลังหรือเปล่า รัชทายาทประสงค์ส่งคนมาจับนางเข้าวังไหม ส่วนลางตายหรือเปล่าล่ะ เขาต้องตายแน่ๆเลย จินมู่หลานน่าจะมาถึงเมืองหลวง เมื่อไหร่ก็ถึงชะตากรรมของส่วนหลางจะได้ตายล่ะ นี่หูซื่อจูสีหน้าของเจ้ามองดูไม่ได้เลยนะ อย่าบอกนะ อธิบายแจกแจงไม่ได้ ตระกูลเจ้าน่าจะได้ไปไม่ใช่น้อยเลยนี่ ครั้งนี้ตระกูลจีนถูกทำลาย ตระกูลเจ้าก็น่าจะได้ส่วนแบ่งเยอะเลยนี่นา พวกเจ้าอย่าได้คิดเพ้อฝันไปเลย พวกเราแพ้แล้วเซินหลางน่ะเขาชนะแล้ว เซินหลางคืนเงินให้แล้ว แต่เขาไม่ได้จ่ายแค่700,000แต่กลับมอบให้ถึง800,000เหรียญทอง เขาโปรยเหรียญออกมาจากเพดานด้านบน ซึ่งมันหล่นกระทบหัวของพวกเรา ซึ่งในนั้นมีทองคำทั้งหมด800,000เหรียญทอง แทบจะฝังพวกเราได้เลย เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไงกัน องค์ชายหูหยวนฮวาเจ้าต้องหลอกข้าเล่นแน่ๆเรื่องแบบนี้จะเป็นไปได้ยังไงกัน ใช่แล้วใช่แล้วเซินหลางมันแค่เขยตัวน้อยหน้าขาว เงินจำนวนนี้จะหามาได้ยังไงกัน นี่เป็นภาษีอีก2มณฑลในเทียนหนานเลยนะ เจ้าคิดว่าข้ามีอารมณ์มาพูดล้อเล่นหรือไง กลับไปให้หมดซะ จะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว นี่มันจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วด้วยซ้ำ ข้าลาล่า ในลานที่พักแห่งหนึ่งในเมืองเสวียนวู่โพฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้มันสนุกมากจริงๆช่างน่าตื่นเต้นจริงๆ ความแค้นของพวกเราที่มีศัตรูร่วม100 ปี ในที่สุดก็ได้จบลงสักทีจินโจสร้างโลกให้เกิดความวุ่นวายสยบพวกเราแล้วยังไงล่ะ ยามนี้ลูกของมันรุ่นของมันก็ต้องจบสิ้นแน่ ถ้าหากวันนี้ได้เห็นเสวียนลู่โพ่ล่มสลายไปต่อหน้าแล้วก็จินโจคงได้โกรธจะลุกเป็นไฟออกมาจากหลุมศพแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านพ่อตามสัญญาที่เราตกลงกับสมาคมหยินย่วนนุ่ยไว้ สมาคมหยินย่วนนุ่ยจะแบ่งส่วนแบ่งแร่เหล็กเป็น3 ส่วนใน 10จากกำไรทั้งหมดสินะ ครึ่งหนึ่งของฟาร์มนาเกลือของบางหยาเองก็จะถูกปล่อยให้พวกเราจัดการ แต่กำไร7 ส่วนแบ่งให้สมาคมหยินย่วนนุ่ย ก็จินซานทางนั้นพวกเราก็จะได้3 ส่วนของรายได้ แต่ถ้าหากนับออกมาพวกเราก็ถือว่าเสียเปรียบอยู่ดี ฮ่าฮ่าตระกูลพวกเราสูญเสียแล้วยังไงล่ะ แต่เสวียนมู่โพ่สูญเสียยิ่งกว่า พวกเราทำเงินได้มากในขณะที่บ้านของพวกมันถูกทำลายทิ้งไป เทียบกับราคาที่ต้องจ่ายให้เสวียนมู่โพ่พังทลายข้านับว่ามีความสุขมากจริงๆ ฮ่าฮ่านั่นใคร ราชาโจรสลัดน้อยงั้นหรือ มานั่งสิไหนบอกข่าวดีให้พวกเราฟังหน่อยสิ ทางหยุนอย่าประมาทไปล่ะเรือนเสวียนมู่โพ่ยังไม่ถูกทำลายเสียหน่อยเซินหลางคืนเงินแล้วเขานำเงินที่หยิบออกมาไม่ใช่แค่700,000เหรียญแต่เป็น800,000เหรียญทองตระกูลเขามีทองเหลืออีกเยอะนับไม่ถ้วนพวกเจ้ามีความสุขเร็วเกินไปแล้วมั้ง นะนี่เป็นไปได้ยังไงกัน800,000เหรียญทองเลยงั้นหรือ เป็นไปไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้ถ้าหากเซินหลางนำเงินจำนวนมากขนาดนี้มาได้ทำไมเสวียนมู่โพ่ถึงยังป่วยหนักอยู่อีกล่ะแล้วทำไมซูเพ่ยเพ่ยถึงได้เดินทางไปรอบๆเพื่อยืมเงินด้วยยืมสัก1,000 เหรียญทองแค่นั้นก็ทำให้ใต้ล่าหัวเราะเยาะแล้วนี่ ทั้งหมดล้วนแล้วแสดงทั้งนั้น นะนี่มัน เป็นไปไม่ได้ข้าจ่ายเงินไปมากขนาดนี้กระทั่งก่อจินซานก็ต้องปล่อยออกไป แล้วตระกูลถังของข้าจะทำยังไงล่ะควรทำยังไงควรจะมีชีวิตยังไงล่ะมาไม่ ฮ่า จางฉงได้หายไปจากสายตาทุกคนเป็นเวลานาน เขาแทบไม่พูดอะไรเลยเมื่อทุกคนหมายจะโจมตีตระกูลจิน ทุกคนได้ขอให้ตระกูลจินส่งมอบเกาะวังหยา แต่เขาก็ไม่ได้เอ่ยท่าทีแสดงอะไรราวกับหายตัวลึกลับไปเลย สิ่งเดียวที่เขาทำก็คือใช้เวลาหลายเดือนไปรายงานต่อฝ่าบาทว่าตัวเองป่วยจำเป็นต้องรักษาตัวหลายเดือน ท่าทีของเขาที่มีต่อผู้คนในแคว้นเย่ราวกับเปลี่ยนไปราวกับว่าเขานั้นสิ้นหวังไม่มีการกระทำใดๆทั้งสิ้น ท่านพ่อ ท่านพ่อ ด้านนอกตระกูลจาง กอจินซานหลังจากพ่ายแพ้ไปตระกูลจางก็พังทลายลง จางฉงก็ไม่เห็นจะทำอะไรเลยนี่ ฮ่าฮ่าจินไหโพ่สินะ เทพถังหลุนกะจะมอบกอจินซานให้พวกราชาโจรสลัดโชเทียนเวยไปแล้ว ต้องกล้าแบบไหนนะ คิดอยากจะให้ตระกูลจินตายกันหมดแบบนี้หรือ ภายในเรือน ท่านลุงพวกเราแพ้แล้วเซินหลางได้หยิบเหรียญเงินทองมาแล้ว800,000 เหรียญ นะนี่เป็นเรื่องจริงงั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ นี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำนี่ คิดไม่ถึงจริงๆเลยว่าเซินหลางจะร้ายกาจขนาดนี้ได้ หลานสาวที่รักของข้า ข้าหยุดไม่ได้แล้ว เจ้าไม่มีที่ดินที่จะได้ไป แต่ข้าจะลองถามพ่อเจ้าดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ข้ามิกล้าหรอก ข้าเองก็ต้องรีบกลับบ้านไปหาท่านพ่อ ท่านลุงพักให้สบายใจเถิด เฮ้อ จำไว้นะ บอกเรื่องบิดาเจ้าที่ข้าขอโทษด้วย ว่าข้าจางฉงไม่อาจทำได้ มีก้าชื่ออยู่ขอตัวลา จางจิ้นเจ้าไปส่งคุณหนูชื่อสิ เข้าใจแล้วท่านพ่อ เวลาต่อมา700,000ตามที่ท่านพ่อบอกเลย เขาน่าจะทำได้จริงๆ เดิมทีเขาวางแผนเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ก่อนการต่อสู้ก่อจินซานด้วยซ้ำท่ามกลางเสียงของผู้คนที่ปรบมือไปมาพวกนี้ เดิน19มอง3949เดินหลังผู้นี้เล่นหมากได้อัจฉริยะมาก การมีคู่ต่อสู้แบบเขานับเป็นความสุขของข้าในชีวิตแล้วจริงๆ หากสิ่งที่ข้าคิดไว้ถูกต้องราชาโจรสลัดน้อยจะต้องตาย และต้องตายแบบเวทนา โชเทียนบ่อยครั้งนี้จะบุกปิดล้อมเรือนเสวียนมู่โพ่อย่างโหดเหี้ยม และเซินหลางจะไม่โต้ตอบ ซึ่งนี่จะดูผิดปกติมากเกินไป ต่อไปเขาจะวางโครงข่ายขนาดใหญ่รอคนเข้ามาติด ซึ่งจะไม่รู้ว่าจะมีสักกี่คนที่ถูกฝังในโครงข่ายของเขากันแน่ คนตายนับหมื่นแทบจะไม่อาจหยุดได้ ข้าได้ยินมาว่าจะเป็นการทำศึกใหญ่ ข้าจะได้เห็นการนองเลือดที่คลุ้มคลั่งไปทั่วฟ้า และข้าจะได้เห็นการตายของราชาโจรสลัดโชเทียนเวยที่มีอำนาจทางทะเล และข้าจะได้เห็นเหล่าตระกูลขุนนางที่ร่ำรวยมีประวัติมา100 ปี อย่างตระกูลถังพังทลายลงไป แต่นี่ก็ถือเป็นโอกาสของพวกเราเช่นกัน จางจิ้นเตรียมตัวไว้ หากสงครามเกิดขึ้นสงครามใหญ่ศพเกลื่อนกลาดในทุ่งนา เลือดก็จะไหลอาบไปทั่ว ท่านพ่อท่านหมายถึงอะไรกัน เซินหลางจะทำลายตระกูลทั้งหมดในคราเดียวและเคลียร์ทุกอุปสรรคเพื่อเปิดรับทางเลือกใหม่ เราจะไม่หยุดเขาแต่เราจะร่วมมือกับเขาแทน เขาไม่ต้องการที่จะฆ่ากลุ่มโชเทียนไวหรอกหรือ เขาไม่ใช่หมายจะฆ่าพวกตระกูลจินไห่โพ่ทั้งหมดเลยหรือไง ร่วมมือกับเขาซะ ฮ่อฮ่อตาข่ายอันใหญ่ของเขาจะทำลายคนพวกนี้ และตาข่ายใหญ่ของข้าก็จะฝังพวกเขาทั้งหมดไปด้วยเช่นกัน ท่านพ่อดื่มชาก่อน จริงสิข้าขอบอกเจ้าหน่อยนะว่าสวีเซียนเซียนยังไม่ตาย ว่ายังไงนะท่านพ่อ